ปลาอะไรวะ ลูกยี่สกครับอ้าวล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม ปลาเล็กอะ ไม่แห้วครับ เขาไซส์สวยๆปลาที่ได้ก็จะให้น้องเขาไปหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลา วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาตกปลากันที่คลองพระพิมลครับ วันนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสหมายใหม่กันดู วันนี้เลยมาลงกันที่คลองพระพิมลเป็นหมายคลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเช็คดูว่าคลองนี้ จะมีปลาอะไรให้เราได้ชมกัน กับ การตกในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ด กันไปแล้วทั้งหมด4คัน เดี๋ยวมาตามดูว่าวันนี้เราจะได้สักตัวไหมสำหรับหมายนี้ เดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่าวันนี้เราจะมีผลงานสักตัวให้ชมหรือเปล่าโอเคครับ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับไปตามลุ้นกัน สภาพหมายก็จะเป็นหมายของธรรมชาติครับคลองนี้น้ำขึ้นสูงอยู่นะครับวันนี้ แต่ไหลไม่ค่อยแรงมากนะครับตะกั่วที่ผมใช้ในวันนี้ก็15กรัม ตะกั่ว15กรัมนะครับเป็นเบ็ดตอนนี้ผมใช้ดวงเบ็ดเป็นเบอร์เล็กอยู่นะครับ ก็จะใช้เป็น 0.8 จีนู 0.8 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามไล่กันดูว่า จะมีปลาไซส์หรือเปล่า ก็เดี๋ยวถ้ามันไม่มีปลาไซส์ใหญ่ๆก็เดี๋ยวเราค่อยขยับตะขอเบ็ดกันอีกที โอเคครับ สภาพหมายก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำไหลไม่ค่อยแรงนะครับแต่สภาพน้ำดีเลย มีปลาขึ้นให้เห็นนะครับสำหรับหมายนี้ หมายนี้จะไม่มีที่จอดรถนะครับแต่ก็จะมีร่มให้เราได้นั่งพัก ที่จอดรถไม่มี ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็จอดรถไว้ตรงนู้น เดี๋ยวเราก็เดินขยับกันเข้ามา ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กัน ว่า หมายนี้จะมีไซส์สวยๆให้ชมไหม เหยื่อมันหมด ปลาอะไรวะเนี่ย
แต่พี่ไม่ต้องวัดหรอกเดี๋ยวมันอยู่แล้ว
ปลาอะไรวะ
น่ะอยู่แล้ว นะคำพี่นี่แม่งได้ผลปะอย่าไปท้อ
ให้มันปลามันเล็กไงเนี่ยตะกั่วมันหนัก
อุ้ยแต่กระตุกแรงเลยนะ อะไรอะวิ่ง
ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ตะเพียน
ตะเพียนแน่เลย
เพียน เพียนหรือปลานิลนะ เพียน
เพียนน้อย
อุ้ยไม่น้อยนะพี่
เอาละครับแต้มแรกของเรามาแล้วครับ
ไม่เล่นนะครับ
เป็นตะเพียน ไซส์แรก ตัวแรกมาเร็วหมายสองมาเลยครับ ไปตามลุ้นกันต่อ เราจะมีปลาอะไรเข้ามากินอีกนะครับ เอาไหมเนี่ย ไม่กินอ่ะ
เอาเลยพี่เอาไปทอดกินเลยพี่
เอาดิ
ไม่เอาพี่เอาไปเลยเอาไปทอดกินเลย ระวังตายพี่ปล่อยไป
ตายเหรอ
เอาไปกินเลยพี่ ปล่อยเถอะเดี๋ยวมาตากเอากินไม่บาปหรอก
ปล่อยเหรอ
ไม่ต้องปล่อยหรอกพี่กินนี่แหละ
หาอะไรไม่ใส่ดิ
แต้มแรกของเรามาแล้วนะครับ เป็นปลาตะเพียนกินไม้ที่สอง ก็เดี๋ยวเราลงไม้ที่สามที่สี่ตามไป
มันจะใหญ่เดี๋ยวปลาใหญ่จะมาตามพี่
เดี๋ยวรอลุ้นกัน ว่าจะมีตัวสวยๆไซส์สวยๆให้เราชมหรือเปล่านะครับวันนี้ จะลงไม้สองไม้สามกันต่อเลย
นานนะพี่อยู่แล้วตัวใหญ่พี่อยู่แล้ว
นี่น่าจะมีไซส์นะครับตัวนี้
สายยอดเลยพี่เอาเลย เอาเลย
โอ้ไม่อยู่ดิ
จริงเหรอ
เออ
ไม่ทันนะเมื่อกี้พี่วิ่งไปเปิดกล้อง ไม่ทันอ่ะ เริ่มเข้าแล้วพี่
ปลามันกำลังเข้าแล้วอ่ะ
เริ่มเข้าแล้ว ไอ้คันนี้ที่พี่ตีไปตรงผักบุ้งอ่ะ ใช่ไหม
ไม่อยู่มันไม่เข้าปากกันดิ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะสายหย่อนเลยอ่ะ น่าจะมี3 ขีด ได้อยู่นะ ตัวใหญ่เลยอ่ะสายหย่อนบุ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้
เบ็ด
ไม่อยู่นะคะ
มันนี่เบ็ดเบอร์ใหญ่ไง
อ๋อตะกร้อวิ่งอะพี่ใช่ไหม สั่นเลย เบ็ดโยกเลย อยู่แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมันก็ตุกอยู่เมื่อยังถามพี่อยู่ ใหญ่พี่อยู่เร็วอยู่เร็ว อยู่พี่
ไม่อยู่อยู่เปล่าอยู่มันปลาเล็กอะ
อยู่ดิ มันอยู่แล้ว
น่าจะปลาเล็กอีกอะ
อยู่ด้วย
นี่ตะเพียนเล็กจริงนะ
เพียน เมียวอุ้ยไม่เล็กนะไซส์พอๆเลยอ่ะ
แต่ที่สองครับตะเพียน
แล้วปลา หายไปไหนหมดเลย ปลาลงไปสั่ง ของเขา ไปของ
ระวังรถนะ
พี่นี่มันขอตะกร้อหน่อยขอยืมตะกร้อหน่อย
โอเค
โอ้ย
เป็นฝูงตะเพียนนะครับเข้ามากิน
ไอ้พี่ทำไมคันนี้มันได้อย่างเดียวเลยอะ
หมานอยู่คันเดียวเลย
เออ
ตามลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวลงไม้3ไม้4ไปเรื่อยๆตอนนี้ปลาก็น่าจะเข้าแต่มันมีเหมือนมีปลากายนะครับเข้ามากวน ปลามันก็เลย ปลาเล็กเลยหลบหมดเลยตอนนี้ เหมือนมีปลากายนะครับเข้ามากวนตอนนี้ ตามลุ้นกันต่อว่าหมายนี้เราจะมีไซส์สวยๆไหมโอเคครับเป็นหมายใหม่ก็ต้องลองเสี่ยงดูตื้อหน่อยนึง โอเคครับ ปลามันกินระแวงเหมือนกันนะ เนี่ยมันกินแล้วมันก็ปล่อยเลยนะ
เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ กินแล้วก็ปล่อยกินแล้วก็ปล่อย ตะเพียนหรืออะไรวะเนี่ย ตะเพียนอีกแล้วมั้ง เอ้าลูกยี่สก
ลูกยี่โศกมันมา
ตัวเล็กๆ
แต่ตัวใหญ่มันไม่ยอมมา
กินระแวงเนาะปลา
ใส่กระชัง
หมายแต้มที่3นะครับอันนี้เป็นลูกยี่สก
ขนมปัง อยู่
ไม่อยู่ อยู่ไหมเนี่ย
ไอ้เจ๋งดูคันให้ลูกโต้งด้วย
น่าจะเป็นตัวเล็กอีกมั้งเนี่ย
ขนมปัง
ไม่ใช่
อยู่
อยู่แต่เป็นตะเพียน เพียนหรืออะไรไม่รู้ตะเพียนอีกมั้งเนี่ย ใช่ตะเพียน
เรียนไปใหญ่
นี่ไซส์ใหญ่อยู่
อยู่
เป็นตะเพียนนะครับไซส์สวยเลย เพียนไซส์ฝ่ามือ
ก็ได้แต่ปลาตะเพียนกันเพียบเลยนะ
ได้แต่ตะเพียนครับตะเพียนเข้าแน่เลย
ปลาอื่นปลาตะเพียนเข้าเนี่ย ไอ้ผู้ช่วยทำอะไรนั่นจัดบ้านอ่ะ
เรื่องอะไรพี่ข้าวเหรอ
หา
พี่ข้าวเหรอ
ข้าวไหน
เรื่องอะไรไปเอามาเมื่อวานนั้น
เอามาตักอ่ะ
ข้าวที่มันเกี่ยวไม่ได้นะ
ได้กี่ตัวแล้วนะ
เพิ่งได้3-4 ตัวเองครับ ตะเพียนอีกมั้งเนี่ย น่าจะเป็นตะเพียน โอ้ตะเพียนหางแดงด้วยตัวนี้ <laughs> คือตอนนี้มาครบกันหมดแล้วนะครับทั้ง ยี่สกน้อยตะเพียนน้อยหางแดงก็มาแล้ว เหลือปลานิลครับปลานิลยังไม่มา มาตามลุ้นกันต่อว่าเราจะได้ปลานิลไหมเพราะว่าน้องเขาบอกว่ามันมีปลานิลอยู่นะครับคลองนี้ แต่ก็เหมือนปลามันจะกินระแวงหน่อยสำหรับหมายนี้นะครับเพราะว่าน้าแกบอกว่ามันมีคนมาลงข่ายช่วงเย็น จะมีคนมาลงข่ายและตอนนี้ก็เหมือนมีปลากายนะครับเข้ามากวน เดี๋ยวไปตามลุ้นกันยาวๆวันนี้ เราจะเห็นตัวปลานิลหรือเปล่านะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกัน กินเบาเว้ย ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาค่อย ตะเพียนอีกแล้วเนี่ย ตึงๆอยู่นะ ตะเพียนแน่เลยครับน่าจะเป็นตะเพียน ตะเพียนหรืออะไรน่าจะเป็นตะเพียนครับแบบนี้ มาแล้ว ตะเพียนเหมือนเดิมครับอันนี้ไซส์สวยครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ เป็นตะเพียนนะครับ เข้าเต็มปาก ไซส์สวยครับตัวนี้ ตอนนี้มีปลาใหญ่ขึ้นให้เห็นแล้วครับกดไป2ทีเมื่อกี้ กดไป2ทีแล้วนะวัดหลุดไป ไอ้คันของน้อง กดไปคันล่วงเลยเมื่อกี้เดี๋ยว มีปลาใหญ่เข้าแล้วนะครับตอนนี้ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกัน ว่าเราจะได้ตัวไหมเพราะว่ามันขึ้นตรงหน้าเบ็ดนะเมื่อกี้ผม กดคันของผมไปรอบหนึ่ง วัดวืดไปเลยเพราะว่ามันน่าจะปล่อยคันเบ็ด แล้วก็ขึ้นน้ำเดือดเลยเมื่อกี้ น่าจะยังอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะระแวงเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าที่นี่ยี่สกมียี่สกอยู่ยี่สกไซส์2 3 4อยู่ เดี๋ยวมาตามลุ้นกัน ว่ามันจะเข้ามากินอีกไหมเพราะว่าเมื่อกี้กดไปละ แต่มีปลาขึ้นให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ อยู่ไหม อยู่วะปลาอะไร ปลาอะไร ปลาตะเพียนแน่เลยยังไงเฮ้ยตะเพียน สวยๆตะเพียนเรืออะไร
ตะเพียน
ตะเพียน ก็ยังเป็นตะเพียนเข้าอยู่นะครับสวยเลยเฮ้ยสวยสวย สวยสวยสวย ตะเพียนสวยๆเลยครับ นี่ครับตะเพียนสวยๆเลย อันนี้ก็ยังเป็นตะเพียนเข้าอยู่เนาะ แต่ก็มีปลาใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ มันเหมือนมันระแวงอะครับมันจะขึ้นเหนือน้ำตรงนู้นไปอีกหน่อยนึงตรงก่อนจะถึงผักนะครับตอนนี้ปลามันขึ้น ก็ได้เพิ่มมาอีกแต้มครับของน้องเขา เดี๋ยวปลาที่ได้ก็น่าจะให้น้องเขาไปหมดเลย เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าจะมีไซส์สวยๆให้เราเห็นไหมวันนี้ แต่มีขึ้นให้เราเห็นแล้วแหละ ไปตามดูกันต่อครับ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม
ปลาเล็ก
ปลาเล็กอะ ปลาอะไร โอ้โห ลูกยี่สกครับอ้าวล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว <laughs> เป็นลูกยี่สกครับ
ไอตัวนั้นเหรอ
ไหนดูหน่อยดิลูกยี่สกอ่ะมาดูหน่อยนี่ครับโอ้โหลูกยี่สกก็ไซส์สวย แต่ยังไม่มีไซส์ใหญ่นะครับก็ไซส์เป็นลูกยี่สก ลูกมันมา2ตัวแล้ว เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าแม่มันจะเข้าหรือเปล่านะครับวันนี้ ย้ำที่เดิม อะไร สวะอะไรมาซ้ำอ่ะ
ได้แต่ยี่สกเล็กเหรอ
ใช่ครับ ผมว่ามันมีเข้ามาน่าจะไซส์2 โล 3 โลนี่แหละแต่มันขึ้นอยู่ ตรงเบ็ดไงมัน เหมือนมันไม่ทันปลาเล็กอะครับ
ใช่ไม่ทานปลาเล็ก
เพราะมันตะเพียนมันโฉบก่อนเลยอะ แต่มันมีขึ้นเป็นไฟนะ2-3 ตัวแล้วขึ้น2 รอบแล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย เรือมาด้วย ปลาอะไรวะเนี่ยตัวเล็กแน่เลย ตะเพียนยิงด้วย <laughs> มันไม่ทันตะเพียนไงมันโฉบ ตะเพียนมันโฉบก่อนแล้วอ่ะ คนๆใส่น้ำเลย ติดแล้วใช่ไหมครับ ตะเพียนจริงด้วย <laughs> ไซส์เล็กๆเลย
บางทีก็เจอใหญ่ใหญ่กว่านี้เข้าฝ่ามืออย่างเงี้ย
เล็กเอาตัวได้ วางหนึ่งเลย
เขาไปนั่งตากแดดบ่ายแล้วบ่ายมาแดดมันไล่นะผมก็เปลี่ยนฝั่งมา เปลี่ยนมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวทำที่วางคันให้ใหม่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็หมายที่เดิมแต่ทำที่วางคันใหม่อีกจุดหนึ่งครับ ประมาณนี้เลย ก็สำหรับใครที่จะมาก็มี2จุดให้ลงเลยนะครับสำหรับหมายนี้ ผมทำที่วางคันให้เรียบร้อยแล้ว
พี่ลงยูทูบอ่ะพี่
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหมาย ผมทำที่วางคันไว้วางได้เป็น10ครับตอนนี้ ติดถนนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อช่วงบ่ายว่าจะมีตัวโดนอีกสักตัวหรือเปล่า ยัน
อยู่แล้วล่ะพี่
ตะเพียนเปล่าเนี่ย
สวัสดีพี่สก สวัสดีพี่สกล็อก
ตะเพียนแน่เลย ตะเพียนใช้สวยด้วยนะเนี่ย ตะเพียนเลยกระมัง อุ้ยปลากระมัง
กำมัง
กระมังสวยๆเลย เอาไหม เอาเลยปวดเอา ใส่กระชังไว้ พอดีได้กับข้าวเย็นพอดี <laughs>
เอาพี่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาตกให้เลย นะครับเราก็มาถึงช่วงท้ายนะครับของทริปนี้ละ มาดูผลงานกันวันนี้ ผลงานปลารวมครับวันนี้มีแต่ตะเพียน ก็ถือว่าไม่แห้วครับ ก็ไซส์สวยๆปลาที่ได้ก็จะให้น้องเขาไปหมดเลย วันนี้ได้กับข้าวมื้อเย็นครับ พอดีน้องเขาแนะนำจุดตกมา ก็โอเคก็วันนี้ก็
ไม่ไหน
ให้น้องเขาไปหมดเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ มาเทสหมายกันในเวลา วันหนึ่ง
เอาให้มึงเหรอ
ก็
แบ่งให้กูด้วยดิ
พอได้พอสมควรครับก็จะเป็นปลาตะเพียน ก็จะกินค่อนข้างห่างหน่อยจะกินดีช่วงเช้าๆหน่อย
แต่กูขอด้วยนะ เดี๋ยวว่า
วายเบา
ก็เดี๋ยวเราก็ จบทริปกันไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดหมายนี้ไว้ให้นะครับสำหรับท่านใดที่จะมาตก ก็ถ้าอยากสะดวกหน่อยก็จะเป็นรถมอไซค์นะครับรถมอไซค์จะมีพื้นที่ให้จอดรถหน่อยจะสะดวกสบายในการจอดหน่อยนะครับสำหรับที่นี่ ถ้ารถใหญ่มาก็จอดจุดที่ผมจอดด้านหลังเนี่ยที่มองเห็นอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปผมจะไปที่ไหนอย่าลืมพี่ๆนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ๆโอ้โห ไม่รู้อ่ะ ใส่เลย
ใส่กระชังไว้ พอดีเลยแล้วกับข้าวเย็น <laughs>